น้ำหน้า น้ำหน้า สักเท่าไหร่ จุดจบของสายปากแจ๋วปากเก่ง ดูกันเหนื่อยเหนื่อย หวัดดีนะจิ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง คนสวยเข้ามาแล้วจ้า ว่าขี้ดื้อ มันกวนเส้นประสาทอีกแล้ว <laughs> เอ้า นาจิไม่หลับไม่นอนเหรอไม่ทำงานเหรอ เอาหัวข้อด่วนๆแต่ละตัวต้องเข้าไปนอนคอกหมาเก่งๆทั้งนั้นแฮชแท็กนี่แหละปากเก่งปากแจ๋วกันจัง แม่ไปนอนสังเตเลย โอ้ย ลูกสาวฉันอยู่ไหน ไม่เห็นมาโอ้ยลืม โอ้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 แบตจะหมดละแบตจะหมดละ แบตจะหมดแล้ว เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้เอามาฟังบูมก่อนนะ Good morning นะคะ เอ้ยนะ
แล้วพรุ่งนี้นะครับ คดีผมกับแม่ครับ ที่ผมยื่นฟ้องยูทูบเบอร์หญิงช่องหนึ่ง พรุ่งนี้ฟังคำพิพากษาครับ อัยการมุกดาหารเป็นคนยื่นฟ้อง ขอบคุณท่านอัยการนะครับ แม่ผมได้รับความเป็นธรรม จำเลยคนนี้ให้การรับสารภาพเรียบร้อย ตามปกติศาลท่านจะพิพากษาตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนที่แล้ว แต่ศาลนะครับ เลื่อนการอ่านคำพิพากษา นะครับ ก็คือ ท่านจะมีการสืบเสาะประวัติ ตัวของจำเลย ก็พรุ่งนี้ ฟังคำพิพากษาครับ คดีผมกับแม่ เพราะว่าจำเลยให้การรับสารภาพแล้ว ก็มาลุ้นกันว่าผลจะเป็นยังไง ฟังคำพิพากษาผมคดีผมกับแม่เสร็จ
ดีนะตูม
นะครับ ก็ จะวางรูปคดีกัน นะครับ จะมีการส่ง หลักฐานต่างๆ ให้กับทางทนายความ นะครับ แล้วก็เตรียมส่งนะครับ ใบมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจไปให้กับพี่ คนนี้นะครับ อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ให้พี่เขาก็จะส่งกลับมา ช่วงเวลาไหนครับพี่พัฒน์สวัสดีครับ คืออย่างนี้ครับพี่พัฒน์ครับ ตัวของจำเลยผมพรุ่งนี้เขาโทรมาหาภรรยาผม เขาโทรมาหาเมียผมครับพี่พัฒน์ เขาจะแลกคดี เขาโทรมาหาเมียผม เมียผมไม่ยอม แล้วก็เขาก็ฝากเรื่อง มากับ ผู้ใหญ่คนหนึ่ง เหมือนกับจะขอไกล่เกลี่ยจะขอ นู่นนี่นั่น ตอนแรกเขาก็ ฝากคนผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งก็มาฝากมาไกล่เกลี่ยให้กับผม อะไรประมาณนี้ครับพี่พัฒน์ แล้วทีนี้เขาก็โทรมาหาเมียผม เขาโทรมาหาเมียผมเมื่อ2 วันเนี่ยครับพี่พัฒน์ คือ มันไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วครับ รอศาลตัดสินพรุ่งนี้เลย นะครับ
สวัสดีซินดี้
รอศาลพิพากษาพรุ่งนี้
อีหลี
นะครับ มัน
<coughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ครับพี่
ซินดี้ถามก่อน เป็นอย่างไรล่ะป้าน่ะ ไปประกันตัวหรือยังหืม ไปประกันตัวหรือยัง เออ บัตรอยู่ในโทรศัพท์ตัวนี้เราไม่เห็นนะ เออ งงนะเนี่ย แต่หลังบ้านนี่เห็นนะว่านากิมา แล้วก็พี่มะตูม เออ ใครบ้างวะทำไมเรางงนะเนี่ย เรางง มึนตึ๊บเลยนี่น่ะเราลองมันน่ะนะให้เราใหม่พี่หมูขึ้นที่ช่อง หืม มดส้มสวัสดี ช่องเดียว มันมีกี่ช่องเหรอเราขึ้น ช่องเดียวนะ ก็ขึ้นแค่ช่องเดียวน่ะ มดส้มเป็นอย่างไรมดส้ม นากิสวัสดี เราก็ยังงงอยู่เนี่ยว่า มันไปอยู่ช่องไหนอีก อีกหลายคนดูไม่เหมือนเอ้าเหรอ ไปอยู่ช่องไหนพี่อยู่ StreamYard นะ แต่ โอ้สงสัย เพราะว่าเราลองเพราะว่า StreamYard ซ่องอีลิงขี้เหล้ามาแล้ว เอาอันนี้ก็ซ่องอีลิงขี้เหล้าไม่ใช่เหรอ อ้าวมันมีซ่องไหนอีก งงนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปดูช่องหมูจ่วย หมูจ่วยไม่ได้ไลฟ์นะ เออ หมูสวยไม่ได้ไลฟ์ ใช่ก็ช่องนี้แหละแต่เรางงไงเพราะว่า StreamYard มันนั่นน่ะมันอัปเดตใหม่มันให้เราลองอันตั้งดูไงเราก็ลองทำคนดู14คนแต่อยู่ในอ่ะช่องอันตัวนี้คนดู21คนนะ เอ้า <laughs> มีอีกช่องทางนี้อ่ะช่องธรรมชาติอ่ะ ช่องธรรมชาติดีกว่าอ่ะ หมูย่านหมูย่านนี่นะ ก็ช่องนี้ไงมีแต่ช่องเดียวนี่แหละ ที่ขึ้นนี่นะ งงนะเนี่ย ช่องหมูย่านหมูย่าน งงไม่เป็นไร งง <laughs> เพราะว่าเราลอง StreamYard มันอัปเดตใหม่แล้วมันให้เราตั้งไงเราก็เลยอันตั้งไง <laughs> งงมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> มาละคนดูมาถูกช่องหรือเปล่าอ้าว แต่เราเห็นนะเราเห็นทาง StreamYard พี่สันสนีสวัสดี เดี๋ยวอ่านทักทายก่อนแป๊บหนึ่งนะ นะกินสวัสดีมะตูมอ่ะ เราจะกดขึ้นให้นะเนี่ย อ่ะ พี่มะตูมนี่หมูก็เห็นหลังบ้านแต่อยู่ในไม่เห็นอ่ะ ซินดี้สวัสดีเราก็เห็นนักกี้อ่ะให้หลานสาวไปจัดการให้อยู่เอ้าเหรอ <laughs> มดส้มด้วยล่ะไม่ไปเหรอ เยี่ยมป้าของซินดี้น่ะ เอามดส้มสวัสดีนี่ไงอ่ะ พี่เข้าใจพี่เต้าอ้าสวัสดีนี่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 เห็นนี่นี่ อ่ะ อ่ะ แล้วก็พึ่ง อูตูว่าซัวอะไรนี่พี่ หลายคนดูไม่เหมือนอ้าวเหรอ <coughs> โอ้ยเพราะว่ามัน StreamYard มันนั่นแล้วให้เราลองไงเราก็เลยลองนี่ไง เออมันบอกว่าตั้งเราก็ตั้งให้ดูอ่ะ เออ โอ้ยไม่รู้ล่ะ <laughs> เพิ่งจะเห็น เราก็เลยลองไม่เป็นไรอ่ะ งงให้ไปซ่องไหนอ่ะ <laughs> ซ่องนี่แหละก็ซ่องนี่แหละ <laughs> มีช่องทางธรรมชาติคนดู14เออ เออ <laughs> เอาเราก็เห็นนี่ไงใครมานี่นี่นี่อ่ะ เออ <laughs> ช่องธรรมชาติ <laughs> โอ้ย อีกช่องไม่มีพี่นากิอ่ะ รีบมารวม <laughs> ทำธุระข้างนอกอยู่ค่ะโอเคค่ะ <laughs> งงกันใช่ไหม โออีกช่อง มีพี่เข้าใจเอาเหรอมันมีกี่ช่องอ่ะก็ช่องเดียวนี่นี่แหละ เออหวัดดีแม่อมพรหวัดดีนากิอ่ะ เรางงนี่ไง มันจะมีช่องไหนอีก ช่องธรรมชาติใช่ไหม เดี๋ยวเอาประแจฟาดหัวก่อนใครยังไม่ได้เนี่ยอ่ะ เออ งงง อกอีเป็นจะแตกทางนี้มี6คน เอ้า งงนะเนี่ย เรางง เห็นไหม <laughs> ไม่รู้แหละ อันมอส้มไปทางไหนไม่รู้นะมอส้ม <laughs> แต่มันช่องเดียวนี่แหละไลฟ์สดช่องเดียวนี่แหละไม่มีช่องไหนอีกแล้วนอกจากว่าช่องธรรมชาติช่องคลอด <laughs> เพราะว่าเราลอง StreamYard ใหม่มันให้เราอัปเกรดใหม่ไงเราก็เลยอัปเกรดใหม่เออ แล้วมันจะไปช่องไหนอีกล่ะอ่ะ มึนตึ๊บนะเนี่ย แล้วก็เห็นพี่สันสนีนะ เออ เห็นแต่ว่าไม่เห็นอยู่ในอันนั้นนี้ โอ้ย ไปช่องไหนวะ ช่างเถอะ เออ เอาเม้นกันเองนะ <laughs> โอ้ย โอ้ อีแป้นจะแตก งง เพราะว่าเราทำ เออ เจดยังพูดเลยพี่หมูน้อย มันขึ้นสองช่อง เจดอยู่ มันเด้งสองช่อง เด้งสองช่องแหละ แค่ช่องเดียว ก็ <laughs> ช่องอีลิงนี่ไง อีลิงขี้เหล้านี่ไง มันให้เราทำ มันให้เราทำก็เลยทำตามมันไง เออ หรือว่าเราไปหลังบ้านแป๊บนึงนะ ไปหลังบ้านแป๊บนึงนะ มันจะให้กูไปแบบไหนอีก หืม แป๊บนึง ไปหลังบ้านแก้ไขแป๊บนึง ช่างเถอะ บัดนั้นจึงอันดับ ตอนนี้ เอาตอนนี้ก่อน <laughs> พากันไป หมูไม่เห็นอีกนะ หมูเห็นหลังบ้านนี่เห็น นี่ไง นี่ไง เออ เราทำตั้งไง เออ ยิ่งมึนตึ๊บอยู่เนี่ย แล้วไปทางช่องไหนอีกล่ะ ช่องธรรมชาติ <laughs> สงสัยมันไปกับอีอันนั้น อีอึ่งผีหรือเปล่า เป็นอย่างไรล่ะเฮ้อ ป้าซินดี้น่ะ เออ เหงาแล้วสิ ถ้าเหงามากอะ ซินดี้เขาก็จะเอาอันคลิปของป้าเขามาเปิดบ่อยๆหรอก ช่องนู้นคนน้อย เออ <laughs> เอ้า เราเข้ากลุ่มด้วยนะค่ะ อย่าทิ้งเราไว้คนเดียว เอาอีก อีลิง <laughs> หมูก็ไม่รู้นะ เออ รายต่อไปคือใครคะ <laughs> คือลุงลอรี่ <laughs> รายต่อไปพี่หลุยสวัสดี เออ ไง รายต่อไป คือบักกะเทยเฒ่าข้างบ้านหมู <laughs> เออ หรือว่าเราอ่ะนานาขึ้นใหม่เอาดีไหมขึ้นใหม่ เออมาละมาละมาละ เดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวขึ้นใหม่ แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งนะ งงนะ เขียนหัวข้อใหม่ก่อน แป๊บหนึ่ง เออ เออ แป๊บหนึ่งนะ จะลงนะขึ้นใหม่นะ ทุกคนนะ bye bye เท่านี้ก่อน มึนตึ๊บค่ะ <laughs>